อ่าโอเค เหตุผลที่เราไม่สามารถทำอะไรที่มันต้องใช้ความขยันได้เนาะตัวอย่างเช่นการเริ่มออกกำลังกาย การ หาข้อมูลในการขายของออนไลน์เนาะอะไรที่มันต้องใช้ความสม่ำเสมอใช้ความขยันใช้ความอดทนหรือว่า skill ต่างๆที่มัน ที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะขาดตอนนี้ มันมาจากการที่เราติดเกมเนาะมันมาจากการที่เราติดไลค์บนโซเชียลมีเดียในการที่เราติดดูคอนเทนต์จากโลกออนไลน์ เราติดความรู้สึก การประจนภัยที่เราได้จากคลิป YouTube หรือว่า คลิปใน Netflix ที่มันได้มาง่ายๆเนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันกำลังทำให้เรา ไม่มีความอดทน เนาะอ่าโอเคเดี๋ยวกูจะ อ่าอธิบายกราฟนี้ให้ฟังเนาะเดี๋ยวกูจะพยายามอธิบายสั้นๆให้มึงเข้าใจง่ายที่สุดเนาะเผื่อครั้งหน้าถ้าเกิดว่ามึงกำลังจะอ่าดำเนินชีวิตต่อหรือว่ารู้สึกว่า อ่าชีวิตแม่งกำลังอยู่ในทางแปลกๆมันจะได้ทำให้มึงรู้ว่าเอ้ย อันนี้อาจจะไม่ใช่เส้นทางชีวิตของกูจริงๆเนาะมันอาจจะเป็นการโน้มน้าวจากอะไรบางอย่างมันอาจจะเป็นบางส่วนของสมองที่มันอาจจะดึงเราไปในหนึ่งทางทั้งๆที่เราก็ต้องการชีวิตที่มันดีขึ้น เนาะ อ่าโอเค เริ่มกันง่ายๆที่ ติดเกมเนาะอ่ะเดี๋ยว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 คลิปนี้กูทำสำหรับเกมเมอร์ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปอื่นกูทำอะไรอย่างอื่นให้เนาะคนที่ชอบติดเกมคนที่ชอบเปิด TikTok ขึ้นมาเล่นโดยที่ไม่รู้ตัวแบบว่า ไอ จี อ่าอะไรต่างๆเนาะมันทำให้เราไปดู YouTube ต่อมันทำให้เราไปเล่น Netflix ต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ สิ่งที่ไอ้พวกนี้ทำให้มันเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง เราได้ความสุข ที่มันเร็วเนาะเราเราเราได้รู้สึกเหมือนเราพิชิตอะไรบางอย่าง แค่นั้นไม่พอ คนที่คิดเหมือนเรา เขาก็เข้ามาชมเชยเราเนาะมึงมึงเล่น Valorant อย่างงี้ปุ๊บพอมึงยิงศัตรูได้เอ้ย มึงเก่งว่ะ เนาะความรู้สึกที่ดีที่เราได้มาจากเกมนี้มันทำให้เราสร้างโลกขึ้นมาใบหนึ่งที่มัน ที่มันอาจจะห่างกับโลกที่เราต้องการนิดนึงเนาะมันทำให้เราสร้างโลกที่ว่าโอเค เกม นั่งดู YouTube เอาเป๊ปซี่มันละมานั่งกินเลคุยกับเพื่อนอยู่ใน Discord อันนี้มันคือโลกที่มันมีความสุข เพราะอะไรเพราะมึงเล่น Valorant ปุ๊บมึงยิงศัตรูหรืออาจจะเป็น อาร์ วี หรืออาจจะเป็นเกมที่มึงเล่นเห็นเลือดศัตรูลด ทำ damage ได้มึงรู้สึกดีทันที เพื่อนมึงบอกสวยเอ้ย คนสังสังคมยอมรับว่ะ สังคมเล็กๆของเรายอมรับเราว่ะ เนาะลูกทีมบางคนเปิดไมค์บอกเอ้ยมึงเก่งว่ะ โลกนี้เราสร้างขึ้นมา เนาะต้องการความรู้สึกอยากจะไปประจนภัยอยากจะได้ประสบการณ์อื่นๆเนาะ เปิด Netflix เปิด Instagram เนาะดู content creator เขาออกไปข้างนอกกันดูสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกภายนอกกัน ความรู้สึกประจนภัยความรู้สึกดีความรู้สึกที่เราได้เห็นอะไรใหม่ๆ เราก็ได้ ทั้งสองอย่างนี้ทำให้เราเกิดอะไร การมองความสุข ที่บิดเบือน เนาะบิดเบือนยังไงเอ้ย ถ้ากูอยากจะเห็นผลลัพธ์ในชีวิตถ้ากูอยากจะให้คนมายอมรับกูถ้ากูอยากจะได้ความรู้สึกดีๆที่การเป็นมนุษย์มันได้ กูแค่ต้องเล่นเกม กูแค่ต้องเข้า Discord กับเพื่อนเล่นเกมและให้เพื่อนมาชมกูเนาะกูอยากได้ความรู้สึกเอ้ยประจนภัยอยากได้ความรู้สึกดีๆที่ดีๆเกี่ยวกับโลกนี้ กูเปิด Netflix ดูอนิเมะได้เลยเนาะโลกใหม่มีเอเลี่ยนตัวละครแข็งแรงเนาะกูกูกูได้ความรู้สึกเหมือนกูเก่ง โอเคความรู้สึกนั้นมาง่ายมาง่ายเลยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร โอเค กูมีเป้าหมายแล้วเนาะกูได้แรงบันดาลใจมาจากตัวละครอนิเมะกูอยากจะหุ่นดีกูอยากจะมีชีวิตที่ดี ขอพูดอะไรบางอย่างนิดนึงเพราะกูรู้สึก มันจะเป็นการเสียมารยาทมากๆถ้ากูไม่มาพูดก่อนเนาะ ขอบคุณ เนาะถ้ามึงเป็นหนึ่งในผู้ติดตาม หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดสิบ คน <laughs> ของกูตอนนี้เนาะขอบใจมากๆตอนตั้งตั้งแต่เด็กตั้งแต่กูอายุห้าขวบกูอยากเป็นยูทูบเบอร์เนาะแล้วกูไม่อยากเชื่อว่าในระยะเวลาเพียงแค่ อาทิตย์ครึ่งหรือประมาณสองอาทิตย์เนี่ย คนจะติดตามกูขึ้นมา หนึ่งพัน แปดสิบ คนเนาะแล้วกูจะได้ยอดวิวในคลิปที่แล้วที่กูทำเกี่ยวกับการวิดพื้นกับดึงข้อ ตั้ง หนึ่งหมื่นสี่พัน วิว เนาะ ซึ่งกูดีใจมากๆที่สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นเนาะกูเลยอยากจะมาขอบคุณทุกคนที่ดูกูมาถึงตอนนี้แล้วก็หวังว่าคลิปที่กูผลิตออกมาต่อไปจะช่วยสร้างประโยชน์กับมึงได้อีกเนาะโอเคกูไม่ขัดจังหวะแล้ว ดูคลิปให้สนุกขอให้มึงได้ความรู้จากคลิปนี้เนาะคลิปนี้กูก็ตั้งใจอัดกูตั้งใจทำกราฟเดี๋ยวกราฟนี้ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแต่เดี๋ยวกูทำเวอร์ชันภาษาไทยแล้วเดี๋ยวกูแปะไว้ใต้ลิงก์ให้เนาะ enjoy ตั้งใจฟังมันจะเปลี่ยนชีวิตเด็กติดเกมแล้วเด็กที่ติดการเล่น ไอ จี ติดโซเชียลมีเดียพูดง่ายๆคือคนหลายๆคนที่อยู่บนโลกออนไลน์ตอนเนี้ย ทำยังไงให้สม่ำเสมอกับชีวิตประจำวันได้โอเคกูกูพูดเยอะไม่ขัดจังหวะแล้ว โชคดี bro พอมึงไปเริ่มทำเป้าหมายมึงอย่างเช่นการออกกำลังกายการพยายามจะขายของออนไลน์เริ่มธุรกิจพยายามจะฝึก skill อะไรบางอย่างที่มึงที่มึงสนใจมากๆอาจจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆอาจจะเล่นอยากจะเล่นเปียโนอยากจะตีลังกาได้อยากจะอ่าดึงข้อให้ขึ้น มันยากเกินว่ะ เนาะความรู้สึกดีๆพวกนี้ที่กูได้ง่ายๆเนี่ย เป้าหมายกูทำไมมันได้ยากจังวะทำไมมันนานจังเลยวะ เนาะ ไม่เห็นผลลัพธ์สักที ในด้านธุรกิจในทางด้านออกกำลังกายทางด้านการเรียน ทางด้าน บางครั้งมึงอาจจะอยากแค่ฝึกพูดกับคนให้มันดีก็ได้ เนาะเราคุยกับเพื่อนใน Discord แล้วเนี่ยเราอยากจะเริ่มสร้าง connection เราอยากจะเริ่มสร้าง ความสัมพันธ์ที่มันดีๆกับอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ เนาะคนรอบข้างครอบครัวหรือเพื่อนหรือคนใหม่ๆที่มันจะช่วยพัฒนาชีวิตเราอะ แต่มันดูเป็นไปไม่ได้ เนาะอ่าโอเค พอทุกอย่างมันดูเป็นไปไม่ได้ปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร เฮ้ย เราก็ยังอยากได้ความสุขอยู่นะ เนาะ เพราะฉะนั้นความสุขที่มันเราได้ง่ายที่สุดคืออะไรอะ ถ้าเราถ้าถ้าผลลัพธ์พวกนี้มันช้าเกินความสุขที่เราได้ง่ายเร็วๆคืออะไร การเล่นเกม อยากจะพิชิตอะไรบางอย่างเล่นเกม เหงาอยากคุยกับเพื่อนอยากเห็นเพื่อนๆว่าเขาทำอะไรกันอยู่เปิดโซเชียลมีเดีย อยากได้ความรู้สึกประจนภัยอยากได้อะไรต่างๆที่มันแบบว้าว เปิด Netflix อ่าโอเค <coughs> อันนี้คือ loop loop แรกเนาะ เราอาจจะมีคำถามเอ้ย โอเคผมผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าว่าว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำต่อไปเนาะพอเราเริ่มเอ้ยทุกอย่างมันยากเกินไปแล้วเราจมอยู่ในลูปนี้จมอยู่ในลูปนี้จมอยู่ในลูปนี้สิ่งที่เราทำคืออะไร หาคำตอบบนโลกภายนอก มึงลองจินตนาการนะทุกครั้งที่มึงเปิด ไอ จี ขึ้นมาเล่นมึงอาจจะไม่ได้อยากได้ความสนุกอย่างเดียวก็ได้ มึงอาจจะกำลังคิดว่าเอ้ยความรู้สึกที่มันอึดอัดหลังสมองกูอะ มันคืออะไรวะ กูจะแก้ได้ยังไงวะ เนาะตอนมึงนั่งทำการบ้านอยู่เงี้ยแล้วอยู่ดีๆมึงแบบโดยที่ไม่ได้คิดมึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเลย มึงอาจจะกำลังพยายามหาคำตอบหรือเปล่าว่าเอ้ยการบ้านที่กูไม่อยากทำเนี่ยกูจะอยากทำได้ยังไง เนาะ และสิ่งที่ทุกคนจะแนะนำมึงคืออะไร เริ่มด้วยอะไรง่ายๆก่อนเนาะ อาจจะเป็นการอย่างที่กูเคยบอกวิดพื้นแค่ห้าครั้งอาจจะเป็นการเริ่มสร้างตารางวันที่มันง่ายๆแค่นี้เนาะ สิ่งที่เราคิดเลยคืออะไร อาจจะไม่ดีพอ เนาะอาจจะเห็นผลช้าเกิน เห็น มันเห็นผลช้าเกินทุกอย่างที่กูฟังมาทุกอย่างทุกคลิปอะไรต่างๆแม่งเห็นผลช้าเกินว่ะ เนาะ ไม่เห็นผลช้าเกินบวกกับอีโก้ของเรา และ ความไม่อดทนของเราที่มาจากไหน มาจากเกม เนาะกูเล่นเกมนี้เก่งเพื่อนชมกูกูเก่งกูเป็นเทพเจ้าในเกมนี้ทุกคนในเกมนี้เขาขึ้นมาหากูแล้วบอกว่ากูเก่งหมด เนาะกูมีเพื่อนเยอะกูมีโซเชียลมีเดีย กูรู้สึกดีได้กูรู้สึกแข็งแรงเพราะกูมีอนิเมะใน Netflix เนาะซึ่งถ้าถ้ามึงกำลังได้ยินอันนี้มึงไม่ต้องอายเนาะกูไม่ได้เห็นหน้ามึงตรงๆอันนี้กูกูแค่มาเล่าประสบการณ์ตัวกูที่กูเป็นเหมือนมึงเฉยๆเนาะอ่า มันจะทำให้เราเกิดอะไรขึ้น ตั้ง ความหวังให้มันสูงเกิน standard ที่มันสูงเกินเนาะอย่างกูเนี่ยวิดพื้นห้าทีไม่พอกูต้องวิดพื้นยี่สิบทีสามเซตเท่านั้นมันถึงจะเหมาะสมกับกู เนาะ เราทำอย่างนี้ไปได้สองวันสิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงต้านที่มันเกิดขึ้น โหย กูนั่งเล่นเกมอยู่อ่ะกูสบายว่ะเนาะ ลงไปวิดพื้นยี่สิบที สามเซตเท่าไหร่วะหกสิบทีโอ้โหแม่ง แขนกูยังปวดอยู่เลยว่ะ เนาะแขนกูกูแขนกูยังปวดตอนนี้กูรู้สึกสบายอยู่แล้ว ข้ออ้างทั้งหมดโอเค default กลับมา มนุษย์เรา default กลับมาคืออะไรมนุษย์เราต้องการหาความสะดวกสบาย ความสุขที่เราได้มาง่ายมันคืออะไรกลับไปที่เดิม นั่งเล่นเกมต่อ วิวิดพื้นเดี๋ยวค่อยทีหลังนั่งเล่นเกมต่อ แรงต้านสูง เนาะ พอเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ หนึ่งอาทิตย์ไม่เป็นไรก็แค่อาทิตย์นี้กูพักหนึ่งเดือนเป็นอะไรเอ้ยโอ้โหช่วงนี้กูเริ่ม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 หนักนิดนึงว่ะเอ้ยแต่ไม่เป็นไร กูกูกูยังได้ความรู้สึกดีๆจากเกมพวกนี้อยู่หนึ่งปีเป็นยังไง ก็ธรรมดานี่หว่ากูรู้สึกปกตินี่หว่า สองปีผ่านไปสามปีผ่านไปเกิดอะไรขึ้น กูเป็นคนขยันหรือเปล่าวะ กูคู่ควรกับการคนได้หุ่นที่ดีหรือเปล่าวะ ถ้ากูขายของออนไลน์คนจะด่ากูหรือเปล่าวะกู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 คู่ควรกับการที่คนอื่นจะรับฟังกูในในในที่สาธารณะหรือเปล่าวะ กูเหมาะสมที่จะมีความสัมพันธ์ดีๆนอกจากโลกในเกมหรือเปล่าวะ ไม่เชื่อใจตัวเอง พอมึงพอพอมึงเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองมึงจะเริ่มไม่เชื่อใจตัวเองแล้วพอไม่เชื่อใจตัวเองมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างที่กูเพิ่งบอกไป มึงหาคำตอบ มึงหาสิ่งที่จะมาช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตมึงในทางที่มึงต้องการจะไป บนโลกภายนอก และสิ่งที่บนโลกภายนอกจะให้มึงคืออะไรความรู้ ความรู้อย่างเดียวคลิปที่กูพูดอันนี้คือความรู้อย่างเดียว กูไม่สามารถไปจับแขนมึงให้มึงลงไปวิดพื้นไปช่วยมึงได้กูไม่สามารถมาเดินเดินเข้าไปชี้ว่าเอ้ยมึงต้องทำอย่างนี้มึงต้องทำอย่างนี้ได้ อันนี้มันเป็นเพียงแค่ความรู้ เนาะ คนอื่นที่ได้ความรู้มันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ คนปกติที่ได้เขาเขาได้ความรู้ไปเขาก็จะไปเอออ๋อโอเค อ่าขายของออนไลน์ต้องเริ่มตั้งเพจก่อนอ๋อกูไปตั้งเพจทันทีเออเพจปุ๊บเออขายของเออเออได้ได้หรือเปล่าวะเอ้ยไม่ไม่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเริ่มทำใหม่ แต่คนอย่างเราเกิดอะไรขึ้น พอเราไม่เชื่อใจตัวเองเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้ากูพลาดอ่ะ ถ้าถ้ามันถ้ามันผลลัพธ์ดีไม่พออ่ะ เนาะถ้าเราเก่งไม่พอแล้วแล้วแล้วถ้ามันพลาดอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราเสียเงินไปอ่ะพ่อพ่อแม่เราจะพูดยังไง เนาะ อะไรคือข้อแตกต่าง อะไรคือข้อแตกต่างของคนอื่นที่เขาได้ความรู้ไปจากโลกภายนอกแล้วเขาทำได้แต่ทำไมเราถึงทำไม่ได้ทำไมเราถึงจบตรงจมอยู่ในลูปดูคลิปวิธีการขยันดูคลิปวิธีการจีบสาวดูคลิปอะไรต่างๆเพื่อที่อยากจะพัฒนาไปในที่ที่เราอยากจะไป มันมาถึงลูปต่อไป มันเริ่มตั้งแต่เด็กเว้ย หนึ่งพ่อแม่อาจจะเคร่งพ่อแม่อาจจะบอกว่าเอ้ย เราจะต้องทำแบบนี้เท่านั้นเอ้ยผิดตีแม่งเลยเนาะอย่างนี้ทำไม่ได้ถ้าทำอย่างนี้หมายความว่าผิด ผิด กรอบเริ่มเกิดขึ้นแล้ว เราทำอันนี้ได้เราทำอันนี้ไม่ได้ โลกจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ ขั้นตอนอย่างที่สองเกรด นักเรียน นักเรียนดูเพื่อนทุกคนดิเขาตั้งใจเรียนกันหมดอะ ได้เกรดดีๆกันหมดเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เกรดดีอะ จบไปเราจะเอาไปเราจะไปทำงานที่ไหนเราจะเป็นคนใหญ่คนโตได้ยังไงสังคมจะยอมรับเราได้ยังไงเราจะมีเงินไปเลี้ยงดูครอบครัวได้ยังไง โรงเรียนคือทางออกเดียวต้องตั้งใจเรียน ความสามารถเราคืออะไรครูอาจารย์ไม่สนนะ ต้องตั้งใจเรียนเพราะอันนี้คือวิธีเดียวที่เราจะประสบความสำเร็จได้ เดินออกมาจากห้องเรียนเสร็จ เฮ้ยมึงเพื่อนบูลลี่มึงไปซื้อน้ำให้กูดิ เฮ้ยนี่แม่งผิดรสมึงกลับไปซื้อใหม่เลย กินเสร็จเฮ้ยมึงมึงไปทิ้งมึงเอาขยะไปทิ้งให้กูดิ ถูกใช้ ถูกสังคมหล่อล้อม ให้เป็นคนที่ต้องเชื่อฟังคนอื่นให้เป็นคนที่ตั้งใจเรียนให้เป็นคนที่ถูกกำหนดทุกอย่าง ด้วย การกระทำที่เรา เพิ่งเคยทำ ตอนเราอายุเพียงแค่ห้าขวบ กูโดนอาจารย์พูดอย่างนี้ตอนกูห้าขวบ มึงคิดว่ากูจะไม่กลัวเหรอ มึงคิดว่ากูจะไม่กลัวโลกกูมึงคิดว่ากูจะไม่กลัวผิดมึงคิดว่ากูจะไม่กลัวแบบเอ้ยกูทำคอนเทนต์อยู่ดีแล้วกูพูดอะไรพลาดคนมาด่ากูอย่างเงี้ย กูกลัว เนาะ มึงลองจินตนาการสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับมึง อดีตของมึงที่มีคนเคยพูดอย่างเงี้ย ตีกรอบให้มึงด้วยอะไรสักอย่างอะ เนาะ ปัจจัยภายนอกปุ๊บ โดนอย่างนี้ไปเรื่อยๆแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร กลัวผิด เนาะ เวลาจะทำอะไรต้องขออนุญาตคนอื่นตลอดเนาะแม่ครับผมผมจะออกไปข้างนอกอ่ะ ผมออกไปได้ไหมเนาะมัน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 ปลอดภัยไหมผมผมขอเงินได้ไหม อยู่ที่โรงเรียน เอ้ย กูอยากเริ่มเตะบอลอ่ะเอ้ยมึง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 มาเตะเป็นเพื่อนกูหน่อยดิกูไม่รู้ว่าถ้ากูเตะคนเดียวกูจะเตะไหวหรือเปล่าเนาะไปเข้าห้องน้ำเอ้ยเฮ้ยมึงมึงเดินไปเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ โอเค เหนื่อยเหนื่อยกับชีวิตเล่นเกมแล้วเหนื่อยเหนื่อยกับเหนื่อยกับชีวิตนี่แหละอยากจะเปลี่ยนชีวิตเฮ้ย ไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไงถ้าแล้วถ้าเกิดว่ากูเริ่มถ้าเกิดว่ากูเริ่มแล้วมันผิดอ่ะ หาคอนเทนต์ดู ดูวิธีการทำอย่างอื่นดีกว่าคนอื่นเขาเก่งกว่ากูเนาะ ตอนเด็กๆอาจารย์เคยบอกว่าต้องต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่เนาะพ่อแม่เคยบอกว่าต้องเชื่อฟังพ่อแม่เพราะพ่อแม่ผ่านอะไรมาก่อนเนาะตอนเด็กๆกูยังกูยังกูยังเชื่อฟังเพื่อนเลยตอนนี้พอกูจะเริ่มอะไรกูต้องฟังคนอื่นก่อน ขออนุญาตตลอด มันเกิดอะไรขึ้น ขออนุญาตคนอื่นตลอดมันเกิดอะไรขึ้น พอพอมึงจะเริ่มทำอะไรเอง มึงจะถามเลย มันจะดีพอหรือเปล่าวะ พอมึงไม่เชื่อใจตัวเองปุ๊บ มึงลองทำอะไรไปแป๊บเดียว ความอดทนที่มึงไม่มีจากตอนที่กูอธิบายไปตอนแรกเนาะจากเกมจากอะไรความอดทนที่มึงไม่มี มึงจะกลับไปหา ที่เดิม ซึ่งก็คือการติดอะไรพวกนี้เนาะ อ่ะ พอเราไม่เชื่อใจตัวเองเราเริ่มทำอะไรไม่ได้สักทีเรากลับไปเล่นเกมใหม่เรากลับมาลูปนี้ใหม่ทั้งหมดเนี้ย ระยะเวลาผ่านไปสักพักมึงจะเริ่มถามตัวเองว่าอันนี้คือกูใช่ไหม มึงจะไม่ได้เริ่มถามตัวเอง มันจะเป็นมึง เหมือนกู กูตกอยู่ในลูปนี้มาประมาณ สี่ห้า ปีหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ กูเชื่อว่ามันคือกู ความรู้สึกเดิมๆมันก็ยังกลับมาอีกว่าตอนตอนทุกครั้งที่กูโพสต์ TikTok ทุกครั้งที่กูทำคลิปอะไรแบบนี้มันก็จะมีความรู้สึกเดิมๆมันกลับมาที่ถามว่าเอ้ย ไอสิ่งที่กูทำมันดีพอไหมวะ คนจะยอมรับเปล่าวะเฮ้ยหรือว่ากูกูควรจะให้ใครดูก่อนแต่กูลืมไปว่าตอนนี้ไม่ไม่มีใครมาช่วยกูแล้วกูต้องอยู่กูกูต้องช่วยตัวเอง กูต้องช่วยเหลือตัวเอง เนาะ และมันแย่ตรงนี้เว้ย ทุกครั้งที่ มันเกิดอุปสรรคขึ้นในชีวิตกู พอกูไม่เชื่อใจตัวเองปุ๊บ มันกลับไปที่เดิมเนาะทุกทุกขั้นตอนแม่งพากูกลับไปที่เดิมก็คือกูติดเกมกูนั่งเล่น ไอ จี กูทำอะไรต่างๆที่มันมันไม่ได้มีประโยชน์ต่อตัวกูเลย เนาะโอเค ถ้ามึงฟังมาถึงจุดนี้แล้ว กูหวังว่าไอ้กราฟนี้มันจะทำให้มึงช่วยเขาเรียกว่าอะไรอะ รู้ตัวเนาะอย่างน้อยถ้ามันไม่ช่วยมึงเปลี่ยนแปลงอะไรได้ขอให้มึงรู้ตัวก่อนเผื่อครั้งหน้าที่มึง ไม่เชื่อใจตัวเองมึงมึงก็อาจจะดูว่าเอ้ย มันอาจจะไม่ใช่กูกูอาจจะไม่ได้เกิดมาเป็นแบบนี้แต่มันอาจจะเกิดขึ้นจากกรอบที่โลกภายนอกตั้งขึ้นให้กู เนาะกูเชื่อว่าการรู้ตัวเล็กๆเนี่ยมันจะทำให้มึงเริ่ม หาจุดหาอะไรที่ค่อยๆพัฒนาไปได้เนาะ กูมีอีกกราฟหนึ่งที่จะช่วยสอนว่าเอ้ยทำยังไงให้ชีวิตมึงมีความสุขมึงจะเริ่มพัฒนาจุดต่างๆในชีวิตมึงได้ยังไงเนาะตัวอย่างของชีวิตที่มึงอาจจะ เป็นได้ถ้าเกิดว่ามึงเริ่มตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคลิปนี้กูว่าสิบหกนาทีมันยาวแล้วเนาะถ้ามึงดูได้ถึงตอนนี้หมายความว่ามึงมีสมาธิพอที่จะโฟกัสคลิปสิบหกนาทีได้โดยที่แทบไม่มีการตัดต่อเลย เนาะซึ่งยินดีด้วยเว้ยมึงกำลังพัฒนาขึ้นเนาะความสนใจของมึงกำลังมีมากขึ้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย มึงมึงไม่หยิบ ไอ จี ขึ้นมาเล่น TikTok ขึ้นมาเล่น และกดออกจากคลิปกูถ้ามึงฟังมาได้ถึงตอนนี้หมายความว่ามึงกำลัง ต้องการการเปลี่ยนแปลงซึ่งยินดีด้วยเว้ย เนาะหลายๆหลายๆคนเขายอมแพ้ไปแล้วหลายๆคนแม่งกินเหล้าติดยาไปกันหมดแล้วหนักกว่ามึงอีก เนาะ อ่า เพราะฉะนั้น อ่า เดี๋ยวกูทำคลิปให้ ถ้าเกิดว่ามึงอยากจะได้ เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่า คอร์สสอนออกกำลังกายของกู ตอนนี้กูปล่อยฟรีนะ ช่วง ช่วงนี้กูอาจจะปล่อยฟรีก่อน ซึ่ง ใช้ไอ้หลักการทั้งหมดเนี้ย รวม รวมถึงหลักการที่กูกำลังจะอธิบายเพิ่มเติมในเนี้ย ในการช่วยให้เราขยันโดยที่ ไม่ต้องมีแรงกดดันมาก ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรวะ แรงต้านมาก เนาะ เริ่มขยันยังไง เริ่มออกกำลังกายยังไง จนพัฒนาไปถึงจุดที่ว่า โอเค เราเชื่อใจแล้วว่าเราสามารถขยันได้ด้วยตัวเอง และพัฒนาชีวิตตัวเองไปต่อ เนาะ ยังไง อ่ะ เดี๋ยวกูจะทำคอร์สให้ ถ้าเกิดว่ามึงสนใจ อ่า เดี๋ยวกูจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ มันไม่ใช่คอร์ส แต่ว่ามันคือแบบเหมือนแบบฟอร์มที่จะถามมึงว่า เอ้ย มึงเป็นคนที่กูสามารถช่วยเหลือได้หรือเปล่า เนาะ เพราะว่าบางคนอย่างเงี้ย เขาแบบอาจจะมีปัญหาคล้ายๆกัน แต่ว่ากูอาจจะช่วยไม่ได้ เพราะว่าเขามีบางจุดที่มันไม่เหมือนกับกู แต่ถ้าเกิดว่ามึงคิดว่า เอ้ย ทั้งหมดเนี่ยฟังแล้วเข้าหูมึง มึงไปตอบฟอร์มข้างล่าง แล้วเดี๋ยวกูจะคัดคนเข้าไปว่าใครที่จะได้คอร์สฟรี ใครที่จะอาจจะไม่เหมาะสมกับไอ้สิ่งนี้เท่าไหร่ เนาะ โอเค มึงรอแป๊บนึง เดี๋ยวกูจะทำไอ้พวกนี้ออกมาให้ ต่อจากคลิปนี้เลย เนาะ อดทนนิดนึง โอเค หวังว่าทั้งหมดนี้จะทำให้มึงเข้าใจว่า ชีวิตมึงกำลังเดินไปทางไหน แล้ว ถ้ามึงอยากจะ มึงอยากจะเห็นผลลัพธ์ในชีวิต อย่างแรกคือเราต้องแก้ทั้งหมดนี้ก่อน เนาะ เดี๋ยววิธีแก้ กูจะบอกในคลิปต่อไป กูหวังว่ามันจะ ถ้าเกิดว่ากูทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวกูจะขึ้น เขาเรียกว่าอะไรวะ ขึ้นมาบนหน้าจอตอนนี้ให้เลย เนาะ คลิกที่ตรงกลาง แล้วก็ ไปดูต่อได้ เนาะ โชคดี อย่ายอมแพ้ สู้ๆ